อีกเรื่องหนึ่งฮะที่น่ายินดีเหมือนกันนะครับ เกี่ยวกับประติมากรรมนะครับ ซึ่งมีอายุร่วมพันปีได้เลยนะครับ มีชื่อว่า Golden Boy นะครับ ล่าสุดเนี่ยก็เดินทางมาถึงไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ โดย Golden Boy นะครับ Golden Boy คืออะไรนะครับ Golden Boy เนี่ยเขาบอกว่าคือรูปพระศิวะเป็นประติมากรรมสำริดศิลปะลพบุรีนะครับ หรือว่าศิลปะเขมรในประเทศไทย อายุราวพุทธศตวรรษที่ 16 นะครับ หรือว่าประมาณ 1,000 ปีที่ผ่านมา สันนิษฐานว่าได้ถูกลักลอบขุดค้นจากปราสาทหินในเขตอำเภอละหารทราย จังหวัดบุรีรัมย์ แล้วก็มีการลักลอบซื้อขายออกไปโดยผิดกฎหมายในปีพุทธศักราช 2518 นะครับ โดยความสำคัญนะครับ เขาบอกว่า Golden Boy เนี่ยเป็นหลักฐานแสดงถึงความเจริญของแผ่นดินไทยในอดีต ความงามของฝีมือช่าง แล้วก็เทคโนโลยีชั้นสูงในการหล่อโลหะของคนโบราณ โดยเฉพาะเป็นของที่หาได้ยากเป็นที่ยอมรับว่าเป็นโบราณวัตถุชิ้นเยี่ยมที่มีคุณค่าระดับโลก เขาบอกว่าถ้าประเมินกันในปัจจุบันนี้นะครับ ก็น่าจะมีราคาในปัจจุบันในตลาดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ100 ล้านบาทนะครับ ซึ่งถือว่าค่อนข้างที่จะ เป็นวัตถุ โบราณวัตถุที่ทรงคุณค่ามากๆนะครับ โดย Golden Boy นะครับไปอยู่ไหนมานะครับ หลังจากที่มีการลักลอบนำออกจากประเทศไทยอย่างผิดกฎหมายนะครับ ประติมากรรม Golden Boy ก็ถูกนำไปจัดแสดงที่พิพิธภัณฑ์ศิลปะเมโทรโพลิแทนหรือว่า The Met นะครับ สหรัฐอเมริกากระทั่งมีการตรวจสอบยืนยันถึงที่มาของแหล่งกำเนิด จึงนำมาสู่การเสนอคืน Golden Boy กลับสู่ประเทศไทยนะครับ โดยพิพิธภัณฑ์ศิลปะเมโทรโพลิแทนจะมีการดำเนินการจัดส่ง Golden Boy ก็คือเดินทางมาถึงไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็สำหรับในวันนี้นะครับ ขอเชิญพี่น้องชาวไทยร่วมต้อนรับ Golden Boy กลับคืนสู่ประเทศไทย เขาจะมีการจัดพิธีรับมอบนะครับในวันนี้ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร แล้วก็คาดว่าจะมีการถ่ายทอดสดผ่านทางเพจของกรมศิลปากรด้วยนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะครับ แล้วก็ในที่สุดเราก็ได้กลับมาที่ประเทศไทยแล้วนะครับ หลังจากที่ Golden Boy ไปเที่ยวอยู่สหรัฐอเมริกานะครับ นานทีเดียวนะครับ ตอนนี้กลับมาถึงไทยแล้วนะ ก็ยินดีต้อนรับกับ Golden Boy ด้วยนะครับ